โอเคครับก็สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับโอเคครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเราทำอะไรวะ คลิปที่แล้วเราลง story แล้วก็หาตัวอะไรเงี้ยประมาณนั้นส่วนคลิปนี้ผมก็จะมาสุ่ม trade นะครับแล้วก็ หาเอโตะนะครับเพราะว่าเอโตะก็เป็นตัวที่ดีเหมือนกันแต่ผมยังไม่มีอะดิแล้วก็ประตูผมใกล้หมดแล้วอันนี้ที่เก็บไว้ก่อนหน้าเนี่ย เอาเหรียญหน่อยละกัน เอาไปให้หมดเลย มีเท่าไหร่ก็เอาไปก่อน หมดแล้ว โอเคครับก็คลิปนี้น่าจะหาเอโตะไม่รู้จะหาได้หรือเปล่าแล้วก็เป็นสุ่ม trade ก่อนด้วย trade ไม่ใช่ตรงนี้นี่อันนี้มันร้านค้า สุ่ม trade ให้ใครดีให้ทั้งก่อนแล้วกันนะตอนแรกผมได้ buff หัวใจนะผมก็จะรีเอาเป็น buff มงกุฎดีกว่านะครับเพราะว่า ไม่รู้ดิ ผมคิดว่า buff มงกุฎดีกว่าแต่เพื่อนผมน้องผมบอกว่า เอา buff หัวใจนะแต่ไม่ทันแหละ โอเค น่าจะได้อยู่นะผมว่าสุ่มเรื่อยๆจนกว่าจะได้อะเพราะว่ามีเยอะอยู่ โอเค มาแล้วทีเหอะหมดไปหลายร้อยแล้วนะ ออกเถอะ โอ้ย เอ้ยแล้วทำไมมันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรขึ้นเนี่ยโอเคได้แล้วครับ buff 0.1 นะ โอเค ส่วนเราสุ่มทั้งเสร็จเราสุ่มให้ ซิปได้ไหมเอ้ยมันชื่ออะไรวะซิกคาเโนซิกแล้วกัน โอเค สุ่มหน่อยแล้วกันสุ่มถ้ามันยังไม่ออกผมก็ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะไว้ก่อนแล้วกันนะ ขี้เกียจไม่ใช่อะไรหรอกจะไปลงหาประตูผมจำได้ว่าผมต้องหาเอโตะแล้วก็หาประตูเอโตะแล้วก็ ไปลงประตูกัดนะ เพราะว่าผมขาดของทำกัดด้วย ไม่รู้คลิปนี้จะได้อะไรหรือเปล่าโอเคส่วนประตูเอโตะก็ใกล้หมดแล้ว นี่แหละ มันไม่ได้ห้าอะไรเลย หลังจากนั้นผมก็มา AFK นะครับ AFK หาประตูนะครับก็ AFK ยาวๆเลยละกันแค่นั้นแหละ ก็จนกว่ามันจะ drop ประตูนั่นแหละ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตลง AFK ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาเจอกันอีกที่ตอนลงประตูนะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้เอโตะหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าไม่ได้เอโตะก็จะดองประตูไว้แล้วก็ ไปหาลงเขาเรียกอะไร ลงหาไอ ของอะ ของที่เอาไว้คราฟดาบกัดอะประมาณนั้นแหละ โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการไปลงประตูเอโตะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผมมารับ รางวัลของ quest นะครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไร รางวัลไอเนี่ยเขาเรียกอะไร Battle Pass อะ พอดีว่าผมทำไปเยอะ ก็ได้ประมาณนี้ แต่ก็ยังไม่เต็ม แต่ก็เล่นเรื่อยๆน่าจะเต็มนะครับ ชิวๆอยู่แหละ โอเค ต่อไปผมต้องทำอะไรวะ ลืม ต่อไป อ๋อ ต่อไปต้องไปลงหาเขาเรียกอะไร ที่ craft ก่อนหาที่ craft ไอ้ดาบกัดก็คือ ต้องไปลงหาประตูมันก่อนนะครับ เพราะว่าของมันอยู่ในประตูนะ มันก็คือต้องไปลงด่านหาประตูก่อน ประมาณนั้นแหละ ผมก็ลงคนเดียวก็ได้อยู่นะครับ ชิวๆอยู่อันเนี้ย อันนี้ยังไม่ค่อยตึงมากเท่าไหร่ ยังแบบไปได้อยู่ มันก็เริ่มถึกแล้วนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ก็เราลงคนเดียวอะ ส่วนตัวเราก็เพิ่งมีแค่เนี้ย โอเคครับ หลังจากนั้นผมก็ จะไปพักแล้วนะครับ ไปหานอนไปหาอะไรแบบ พักสักพักแล้วอ่ะ ก็เลยเปิด AFK ไว้นะครับ ก็ ใช้ไอ้นี่นะครับ โปรแกรมจำลองมือถือนะครับ ผมก็ปล่อย AFK นะ ก็ให้มันกดรีมันมีระบบ replay อัตโนมัติอยู่แล้ว ผมแค่แบบ กดให้มันไม่หลุดเฉยๆตั้งไว้ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็แวะมาลงเอโตะนะครับ แบบอยู่ดีๆมันก็ได้นะครับผม ผมก็เลยมาอัดตอนที่ได้เลยแล้วกัน เพราะว่ามันได้แล้ว ตอนผมลงประตูอะผม ลงไม่กี่รอบนะ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะได้ แต่มันได้ไงผมก็เลยอัดมาตอนนี้เลยพอดี ลงไป ยังไม่ถึง10รอบนะ แล้วมันก็ออกเลย โอเคครับ ก็ด่านนี้แหละ ก็ด่านนี้ผมเคยเล่นอยู่แล้ว ก็เล่นง่ายอยู่ครับ มีโกคู ก็สบาย โกคูก็เปล่าวะ นั่นมันเบจิต้านี่ ขอโทษ พูดผิด แล้วก็ลงอันนั้นจนได้อัศวินมานะครับ เนี่ย ไอโครงกระดูกอะ ก็มาสุ่มหา buff ให้มัน ก็เอา buff ดีๆให้มันเลยก็ได้นะ buff นี้ดีไหมวะ เอานี้ไปก่อนก็ได้นะ ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เอานี้ไปก่อนแล้วก็ เอโตะเอโตะอยู่ไหนวะ โอเค นี่ไง เอโตะผมเพิ่งได้มาใหม่ๆสดๆแบบ ใหม่ๆเลยอะ ยังไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นน่ะ แล้วก็มาสุ่มหาของก่อน เอ้ย หาเทศดิ หาของอะไรวะ หล่อนอะไรเนี่ย ไปครับหาเทศให้มาก่อน ถ้ายังไม่ได้ก็ค่อยไปสุ่มคลิปหน้าแล้วกันนะ ขี้เกียจแล้วเหมือนกัน มันเยอะ โอเคครับ หลังจากนั้นผมก็มาลงประตูนะครับผมของ ทำดาบกัดนะครับ ก็ได้มาแล้วอันเนี้ยที่ผมตามหานะมันใช้แค่อันหนึ่งอัน โอเค ได้แล้ว โอเคครับก็ในคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้หาเอโตะแล้วก็ได้ตัวเอโตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ น่าจะโอเคอยู่คลิปนี้เพราะว่าได้เอโตะมาแล้ว แต่ยังสุ่ม trade ให้มันไม่ได้นะเออลิโลอะ แล้วก็ของทำการ์ดอะค่อยทำการ์ดใน part หน้าแล้วกันนะครับ โอเค part นี้ก็ ขอจบเพียงประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเคครับ ใครมีคำแนะนำหรืออะไรแนะนำก็พิมพ์มาบอกได้นะครับ ผมก็ ฝากกดไลค์กด sub ไปด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ไปละ